สาธิตการจับสามขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ1 2 3ขาไหนก็ได้นะครับ จับนะฮะใช้ข้อที่1ข้อที่2นะครับ ใส่ไปนิดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องกำเยอะนะฮะ ดันไม่ให้สุดมาที่หลังมือเลยนะครับ ดันให้สุดให้ติดเลยนะครับ แล้วก็หักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือออกไปแรงๆในระดับสายตาเน้นข้อมือนะครับ มาแล้วสวยๆปึ๊บอีกรอบ ปั๊บโอเค กลับนะครับ160 บาท 4649 2ขา mini Trainer ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมลายเดิมครับ 4650 สามขา mini Trainer ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ อีกรอบนะครับ ต่ำไปฝั่งสูงขึ้นองศาปรับปั่นข้อมือครับเป็นหลัก ตัวเดิมลายเดิม651สามขา mini Trainer ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ปั่นข้อมือเป็นหลักนะฮะ ตัวเดิมลายเดิมครับ652สามขา mini Trainer ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมลายเดิมครับ653สามขา mini Trainer ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมลายเดิมครับ654สามขา mini Trainer ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมลายเดิมครับ